สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ page สายกินมังสวิรัตินะคะ เป็นคลิปแรกๆนะคะ ที่ได้มาคุยผ่านกล้องอย่างนี้เนาะนะคะ ค่ะ ก็เปิดเพจมาได้ไม่กี่เดือนนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ทางเราก็จะพยายามสรรหาสิ่งดีๆของสายมังสวิรัติอย่างเรานะคะ มา มาให้ได้ชื่นชมกันอีกหลายๆอย่างนะคะเนาะ วันนี้มาคุยกันค่ะว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ในการที่ไปทานมังสวิรัติที่ต่างๆยังไงนะคะ ก็ขอแชร์ก่อนนะคะว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ เรียนนะคะ เรียนอยู่ที่สารคามเนาะ อยู่หอพัก การกินอยู่ที่สารคามสมัยก่อนเนาะ ก็คือสั่งเป็นพวกร้านอาหารตามสั่ง ก็คือสั่งผัดผักบุ้งไฟแดงผัดผักกินกับข้าวอย่างเงี้ยนะคะ โดยเราก็ เน้นเขานิดนึงเนาะว่าเราไม่กินน้ำปลาไม่กินอะไรเนาะ ถ้าคนที่เป็นคนกินเจเราก็อาจจะแนะนำว่าไม่ไม่กินกระเทียมหัวหอมอะไรเงี้ย ผักฉุนห้าอย่างเราก็บอกเขาไปเพิ่มเติมเนาะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็คือ อยู่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนสาธิต โรงเรียนสาธิตทำอาหารเจให้ได้นะคะ เราแจ้งคุณครู คุณครูก็ทำอาหารให้ให้เราได้เนาะ ก็เรียนอยู่สารคามมานะคะ แล้วก็ตอนมหาลัยก็ก็เช่นกันค่ะ ก็คือเราก็กินอาหารตามสั่งหรือกินร้านอาหารเจต่างๆ ที่ที่มี แต่ว่า แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ ก็คือเราก็ต้องดูอะค่ะ ส่วนใหญ่จะหาร้านอาหารเจ หรือว่าร้านอาหารต่างๆที่เขามีเมนูเจด้วยอย่างเงี้ย เราก็จะได้กินไปด้วยนะคะ เคย อันนี้แชร์เลยละกัน เคย เคยที่หากับข้าวไม่ได้ จริงๆ กินข้าวกับซีอิ๊วก็มาแล้ว เคยกินมาแล้ว ข้าวกับซีอิ๊วแบบ มันก็ยากเนาะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ยาก แต่เราก็ผ่านตรงนั้นมาได้นะคะ แล้วก็ เวลาเราไปกินตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ที่เราไปกับเพื่อน คือส่วนตัวจะเป็นคนที่พกอาหารเจไปเอง คือพกของแห้งต่างๆไปเอง เราไม่อยากให้เพื่อนเราลำบากนะคะ เรารู้สึกว่าการที่เราจะมาเที่ยวด้วยกัน แล้วเขาต้องมา เหมือนกับ เอ้ย ต้องมา มาหาอาหารเจให้เราอันนี้ไม่ ไม่ อันนี้เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่นะคะ เราก็จะพยายามที่จะ จะทำอาหาร ก็คือทำอาหารแห้งๆ หรือว่าซื้ออาหารแห้งๆจากร้านอาหารเจอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็ด เห็ด ขาเห็ดแห้งหรืออะไรเงี้ย หรือบางครั้งถ้าไม่มีจริงๆ ก็คือจะกินขนมปังกับเล ค่ะ ไม่รู้ว่าเคยลองไหม ขนมปัง แล้วก็ใส่เล แล้วก็ถ้ามีซอสเจ ซอสอะไรก็ใส่ไป ก็ ก็กินได้นะ เคยกินด้วย สมัยเข้าค่ายลูกเสือ คือหาอะไรกินไม่ได้จริงๆ อันนี้เคย เคยค่ะ แล้วก็เคยออกค่าย ค่ายนี่กินผัดผักมาหนึ่งอาทิตย์ สามมื้อ อันนี้ก็ก็ผอมแล้วค่ะ และหลังจากนั้นก็กลับมาอ้วนอีกนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นเราเก็บกดเราก็หาอาหาร กินเจต่างๆได้เยอะแยะ จริงๆการที่เป็นสายมังสวิรัตินะคะ เราก็ หาอาหารไม่ยากนะ คือ คือถ้าเรา คือยังไงอะ รอบๆตัวเราคือต้องมีคาร์โบไฮเดรต คือข้าว เราก็สามารถเลือกได้ว่า เออ ข้าวตัวไหนยังไงนะคะ แล้วก็ผัก แน่นอนค่ะ ทุกจังหวัดต้องมีผัก ทุกที่ต้องมีผัก แล้วก็สั่งผัดผัก สั่งซีอิ๊ว สั่งอะไรเงี้ยค่ะ ตามที่เขาทำได้ เราคุยกับ ร้านเข้าใจนะคะ อันนี้ อันนี้ได้ หรือบาง บางที่เขาก็มีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ยังไงก็ ลองมาแชร์กันได้นะคะ ว่าแต่ละคนเวลาไปอยู่ที่ต่างๆ จะหาอาหารเจ อาหารมังสวิรัติกินกันยังไงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ